แล้วก็
สวัสดีนะครับผม
อีกหลายท่านนะครับที่ผมจะเชิญนะครับเนาะก็คงจะไม่สะดวกนะครับเดี๋ยว
ก็จะเริ่มแสดงแล้วนะสำหรับวงดนตรีของ โนเนีย
ท่าน
แบนด์แต่ว่า
ต่อไปนี้คือคณะ
สมคิดที่พวกเรารู้จักกันดีนะ
ประธานกรรมการนะครับผู้จัดงานนะครับในทุกๆปีเลยนะครับ
มาทำเครื่องเสียงให้นะครับ ตัวมันอยู่ไหนวะเนี่ย
ขอเรียนเชิญท่านประธานจันฉายม่วงจอมนะครับ
โอ้นู่นไปจะไปดูหางเครื่องด้วย
อดีตประธานเทศบาลตำบลไผ่รอบทางเทศบาลของเรา
เขากำลังจะเปิดงานนะอันนี้มาทำอะไร
นะครับ ขอเวลานิดนึงนะครับเนาะ
มาทำอะไรตรงนี้อ่ะ
วัยรุ่นทั้งหลายนะครับเนาะ
มาปรับเสียงอยู่นี่
อ๋อมาปรับเสียงทำไมต้องปรับอ่ะ
เอ้า
เรื่องมันยังไม่เข้าที่เข้าทาง
เดี๋ยวให้ท่าน
มันต้องปรับสิมันต้อง mix หน้าปกติเขาจะมี mix อยู่กลางเวที
เชิญท่านประธานนะครับเนาะ
อ๋อแล้วไม่บังจอก็เลย
วัตถุประสงค์แล้วก็
คนแก่มองเต็ม
ให้โอวาทกับพี่น้องเรานะครับในการจัดงานครั้งนี้นะครับนะ
อีนี่เราก็ ยกของมันมาปรับที่ iPad ตัวเดียว
อ๋อนี่นี่
ขอขอบคุณครับ
เอางั้นเลยนะผู้ใหญ่
โอเคเดี๋
ขอประชาสัมพันธ์อีกนิดนึงนะ
ยวมาดูเขาเล่นกันหน่อยว่า
ครับก็ขอบคุณทางท่านผู้ใหญ่นะ
สนุกหรือเปล่า
ฮะ
เดี๋ยวดูเล่นก่อนว่าสนุกหรือเปล่า
พัดลมออกอีกแล้วค่ะนะคะที่เราต้องประกาศเมื่อกี้คือ
ไปยุนถ่ายหน้าตู้ยังอ่ะ
ไปแล้วโอ้โห
พัดลมออกอีกแล้วนะคะ
กับเราพ่อแม่พี่น้องเรา
ตอนนี้เล่นแล้วนะครับ เข้าที่หรือยัง เข้าที่หรือยัง
ยังไม่ได้เร่งเลยอ่ะ
ยังไม่ได้เล่นเลยเหรอ
เอาแค่ราคา 6,000
เอาแล้ว6,000ไหนลอง7,000ดิ
7,000ก็ไม่มีตังค์700
เดี๋ยวไม่อะ ใช่ คนเยอะนะ เดี๋ยวพาไปดูข้างบน เอาไปขึ้นไปดูป่ะ เอาไปขึ้นไปดูป่ะโอ้ดูดิ หลังเวทีก็มีอ่ะ โอ้เต้นหลังเวทีสักก็ดี ฮะ ถ่ายดิ ถ่ายอะไรอ่ะ อะไรให้ดูไหม มาดูตรงนี้ขึ้นไปดู ยอด โอ้เล่นดีอ่ะ
สำหรับรอบเหมา
สุดยอดเลยเล่นหนุกมากนะครับ
ช่วงแรกรอบต่อไปเป็นรอบเหมาของรองบันเทิงนะครับโป๊ะอะไรนะ
อ่ะมีรอบเหมาอีก
โป๊ะโดยนะโอ้โหทำไมยอยักษ์เขียนสั้นอย่างนี้เลย ไปกันต่อครับกับรองบันเทิงเหมากันมา5 รอบนะครับผมขอเสียงปรบมือให้กับรองบันเทิงดังๆด้วยกันแล้วกันนะฮะ
อ่ะดูกันนะ
เมื่อสักครู่แซมบ้าขอมาครับรองบันเทิงเดี๋ยวเราจัดตะลุงให้เขากันช่วงแรกก็แล้วกันนะตามด้วยสามท่า5 รอบ2 เพลงก็แล้วกันนะครับไปกันต่อเลย
<laughs> เดี๋ยวฟังอีกสักหนึ่งผลงานเพลงนะครับ
เอาหมุนสวยๆนะตะลุงหมุนสวยๆนะแม่บ้านจ๋า
โอ้ย นี่ด้วยอ่ะ
หน้าคนรักเก่ามันเก่าจะขึ้นสนิมเก่าจริงแม้จะยิ้มก็ยิ้มไม่ทันสมัย เรายิ้มไม่หวานน้องจึงได้ปราเปลี่ยนไปไม่เหมือนหน้าคนรักใหม่หวานลูกใจบาดใจบาด หน้าคนรักใหม่ ไม่เพียงแต่สดงาม ไม่ว่าใน ตั้งแต่นี้ที่ไปแล้วเขาเชียร์คออย่าพวกผู้ชายละลอมาเอาต่อโบเร เชื่อหน้าที่เก่าไม่ทันสมัย แม่เสื้อชั้นในพี่ใส่มาตั้งหลายปีร้อยก็พอไม่อุ่นไม่ใหม่ขึ้นแต่
เด็กๆก็เต้นนะเนี่ย
นั่งเวทีเป็นของที่ไม่มีราคา หน้าคนรักเก่า เก่าจนเครื่องสนิม แม่ก็ยิ้มก็ยิ้มอย่างคนเววา ลาสมัยเป็นเพียงแล้วผู้ชายบ้านนาอย่ามาให้ช่องไปดีกว่ารู้ตัวว่าไม่ทันสมัย พระนามเก่าไม่ทันส แฟนเรียกทางใจที่ใจมาตั้งลา ว่าแฟนคนใหม่คงไม่ไม่จืดใจนะสิ ใจพี่เป็นของพี่เป็นนิลา หน้าเป็นรักเก่า รักเก่าจนเธอสนิม ก็ยิ้ม ยิ้มอย่างหมดเวลา มันล้าสมัยเป็นเพียงรู้ชายบ้านนาอย่าไปชอบใครดีกว่ารู้ตัว ไม่ทันสมัย
อันนั้นนักร้องใช่ไหม คนข้างหลังก็เป็นนักร้องใช่ไหม นักร้องอ่ะ
เดี๋ยวไปถามเขาเลยถามว่าบอกพี่ใช่นักร้องป่ะครับ
นักร้องเหรอ
เดินไม่ได้ไปกัน
ไปสัมภาษณ์เหรอป่ะ อันนี้ไม่เห็นขึ้นไปเต้นล่ะ เป็นนักร้องใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นนักร้องสองคน <laughs> เออ โอ้ แหมสุดยอด
เดี๋ยวค่อยไปดู
ดูอะไรอ่ะ
ถ่ายเขาดิ
เออ ไปถ่าย
มาถ่ายอะไร Channel ถ่ายเขานู่น
อ่ะ
ไอ้ลูกโต